ร่วมถกร่วมซักโดยแป้งเด็กน่ารักสูตรธรรมชาติ สบู่สมุนไพรวิพาดา
เอาละครับจากปัญหาของลิงมาคุยปัญหาของคนดีกว่านะครับแล้วก็
เออน่าจะพูดกันรู้เรื่องนะ
ใช่
เออเรากับคุณก็ไม่ใช่ลิงฉันพูดกับคุณยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
น่าจะพูดกันรู้เรื่อง ใช่แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปพูดแทนลิงซะเยอะนะฮะมาถึงปัญหาที่ตอนนี้เจอกันในหลายสังคมทั่วโลกประเทศไทยด้วยนะครับครอบครัวเอ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เขาเรียกกันครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวก็คือว่าครอบครัวที่อาจจะมีแม่คนเดียว
อืม ค่ะ Single mom single dad
single mom ใช่นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปทางคุณแม่คนเดียวนะ
อืม
ไม่ค่อยมีคุณพ่อคนเดียวให้ให้สังคมได้ถกเท่าไหร่
คุณพ่อมีค่ะเนื่องจากว่าคุณแม่เสียชีวิต
อ่าก็มี
แต่ถ้าคุณแม่ต้องเลี้ยงลูกคุณพ่อปันใจไปเป็นเป็นอื่นค่ะ
ก็ในสังคมไทยมีครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่คนเดียวเนี่ยนะครับมากขึ้นมีแนวโน้มมากขึ้นก็มีทิศทางเป็นแบบนี้ในหลายประเทศนะครับและที่เขาไปศึกษามาเนี่ยกลุ่มที่เอ่ออยู่ในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนะครับเขาไปดูแล้วมักจะเป็นคุณแม่นอกสมรสหรือว่าคุณแม่คนนั้นเป็นวัยรุ่นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็จะสะท้อนปัญหาไปถึงโอ้โหเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ้างงานนะฮะ
ค่ะ อืม อ้าวทำไมล่ะคะจ้างงานก็มีปัญหาเหรอคะการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ้าวก็ก็มีปัญหาแล้วคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงลูก แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเวลาจะไปทำงานทำการนอกบ้านมันก็ไม่สะดวกไง
อ๋อเข้าใจค่ะไม่มีคนช่วยผลัดกันเวรไปเปลี่ยนเวรไม่ได้
ใช่ไหมฮะ ใช่ โอ้โหลำบากมากและยิ่งถ้าเกิดคุณแม่คนนั้นเป็นคุณแม่วัยรุ่นด้วยนะแล้วแล้วแล้วก็จะต้องไปทำงานด้วยที่สุดแล้วก็มักจะไปไม่รอดแล้วก็จะเป็นปัญหาสังคม
ค่ะ เขาให้ออกจากงาน
เออ
เรื่องเยอะลาบ่อย
ใช่ลาบ่อย
เออเรื่องมากรักไปนั่งเลี้ยงลูกไปไม่ต้องมาทำมาหากิน
ถูกต้อง นี่ไง
ออกไปเลยคุณ
เนี่ยกลายเป็นว่าลักษณะของเอ่อบ้านแบบนี้ครอบครัวแบบนี้ก็จะเป็นปัญหาสังคม
เรียนคิดว่าคนเรานะคะคงไม่มีใครคิดหรอกว่าจะต้องลำบากลำบนหรือตกสถานภาพของการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อืม
ทุกคนก็ปรารถนาชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ
อืม
แต่ในเมื่อมันไม่ได้ The show must go on ค่ะชีวิตก็คงต้องดำเนินไปข้างหน้า
อ่า
เรียนคิดว่าไม่มีทางแก้ไขค่ะมีเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่เรียนคิดว่าน่าจะช่วยเราได้
คือ
นายจ้างค่ะทุกองค์กรเลยนะคะถ้าเห็นคนประเภทนี้เข้ามาคุณควรมีเมตตามุทิตาอุเบกขาค่ะช่วยสงเคราะห์รับเขาเถอะค่ะเพราะว่าชีวิตของเขาก็ประสบมรสุมชีวิตอยู่แล้วแทนที่จะมีสี่มือพ่อแม่สองพ่อพ่อสองแม่สองอุ้มลูกโอบลูกเหลือเพียงแค่สองมือแล้วไหนยังจะต้องไปทำงานอีกมือไม่พอค่ะ
แต่นายจ้างเนี่ยนายจ้างต้องมีน้ำใจมากๆนะ
แล้ว ถูกต้องค่ะถ้าคุณไม่รับนะคะเขาตกงานเขาลำบากลำบนลูกแล้วลูกเต้าเขาก็ลำบากอีกเรียนว่านะคะทางการควรเปลี่ยนแปลงค่ะแก้ไขเรื่องภาษีค่ะเหมือนคนตาบอดพอคุณรับคนตาบอดคนที่แบบ
พิการ
เออเข้าทำงานคุณได้ลดหย่อนภาษี
อืมอืม
ถ้าคุณไปขึ้นทะเบียนว่าคุณมีปัญหาครอบครัวคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณได้เข้าทำงานบริษัทนั้นจะได้รับการลดหย่อนภาษีเพราะถือว่าได้ช่วยเหลือสังคมทางอ้อมถ้าผู้ชายจะต้องนั่งเลี้ยงลูกไม่ได้คลอดเองแต่แม่ไม่อยู่แล้วตัวเองต้องอุ้มลูกด้วยไปส่งโรงเรียนอนุบาลด้วยต้องหยุดบ้าง
อ่า
ทำหน้าที่แทนแม่ได้ไหมคะ
เออได้
ทำได้งั้นเดียนก็ขอความเห็นใจค่ะอนุมัติวันลาพิเศษสำหรับพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วย
อืมอันนี้เราพูดถึงครอบครัวสมัยใหม่ซึ่งมักจะขาดปู่ย่าตายายแล้วไม่มีอากงอาม่าแล้ว
ก็จะให้ทำยังไงล่ะครอบครัวสมัยใหม่เนี่ยมันแพร่พันธุ์กันเร็วมากเลยเพราะว่าเขารู้จักกันแชทสองวันเขาก็ได้เสียกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ไหมฮะ แต่ที่อาจารย์พูดน่าสนใจตรงที่ว่าคือรัฐหรือว่ากระทรวงไหนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยลองหาทางช่วยเหลือบริษัทที่เขามีน้ำใจช่วยครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ รัฐบาลช่วยได้ก็ในรูปแบบภาษีนี่แหละก็จะเป็นน้ำใจเพราะว่าเขาก็ไปศึกษามาแน่นอนนะครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาลาบ่อยแน่ๆเขาต้องลาบ่อยแน่
เดียน ค่ะ ใช่ ลูกมันยังเล็กจะเอาลูกไปฝากคนเลี้ยงเหรอคะมันก็คงไม่ใช่เอาไปฝากปู่ย่าตายายก็เอาภาระไปใส่คนแก่แทนที่เขาจะมีความสุขในบั้นปลายชีวิตก็เอาภาระไปใส่อีกประทานโทษถ้าคุณผู้ชมมีลูกนะคะอยากเอาลูกไปฝากคนอื่นเลี้ยงไหมคะก็คงไม่ถ้ามีปัญญาเลี้ยงเองใช่ไหมคะช่วยสงเคราะห์คนที่เขามีลูกเถอะค่ะให้เขาได้มีโอกาสเลี้ยงลูกเอง
ๆอืม ใช่ ใช่ อืม อืมอืม
ถ้าเขาจะเลี้ยงลูกเองเขาก็ต้องมีงานทำให้งานเขาเถอะค่ะถึงเขาจะบกพร่องในหน้าที่การงานแต่เขามีความสมบูรณ์ในหน้าที่ของความเป็นพ่อหรือเป็นแม่
อืม อืม
อย่าเห็นแก่ตัวคนงานนะคะเห็นแก่ลูกของเขาค่ะที่จะมีพ่อที่สมบูรณ์แบบนะคะ
อืม อันนี้ลงตัวมาก
เราเรียนพูดใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้โอ้โหฟังง่ายและเข้าใจง่ายกว่าคุยเรื่องลิงเยอะ
คุณก็ไม่จบฉันก็ยังอยากจะถามคุณเรื่องลิงอยู่เหมือนกันน่ะ
เอ้ยพักดีกว่าพักพักเดี๋ยวไปดูคำถามคนทางบ้านดีกว่า
เขาทำหมันกับลิงมันสงสารเขานะ
พักเลยครับเชิญเลยฮะ
เอ อ
ไปเลยฮะอย่าปล่อยให้จะ
ตัดตรงนั้นทิ้งเลยเหรอของลิงตัวผู้อ่ะ